สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วกับบักมี่น้อยเช่นเคยครับคลิปนี้เป็นเลขธูปแท่งที่หนึ่งของอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ธรรมบารมีงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนจะถึงเลขธูปเรามาดูเลข ห้าหางของอาจารย์เข้ก่อนนะครับ ห้าหางอาจารย์เข้นะครับให้เด่นที่สามกับสี่ นะครับสองตัวห้าหางก็มีหนึ่ง สาม สาม สี่ หก สี่ อาจกระโดดเป็นสี่เอ่อเก้า สี่แล้วก็เจ็ด สี่แล้วก็ห้า สามครับ นะครับแคปไปนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะขึ้นแช่ไว้นะครับแล้วก็มีเลข สามตัวอันนี้ผม เลขสามตัวอาจารย์เข้งวดนี้เยอะๆนะครับ มีหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกอาจกระโดดเป็นศูนย์ สาม เก้านะครับแล้วเก้า สี่ สองอาจกระโดดเป็นหก สี่ สองครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับมีหก สอง ห้า อาจกระโดดเป็นเก้า สอง ห้านะครับแล้วมีสาม สอง แปด และหนึ่ง เจ็ด ศูนย์ น่าจะเป็น สามตัวแดงแล้วก็เลข ธูปตามวัดที่อาจารย์ไป จุดนะครับไปทำบุญแล้วก็ไปจุดจุดธูปด้วยนะครับแล้วก็มีตัวนี้อีกนะครับสามตัวเยอะมาก มีศูนย์ สาม หก อาจกระโดดเป็นศูนย์ สาม เก้าอันนี้ แล้วก็ หก สอง ห้าอาจกระโดดเป็นเก้า สอง ห้า นะครับแล้วก็สาม สอง แปด อ๋อนะครับเป็นเป็นอาจจะเป็นเลขที่ตัดมานะครับแต่จะขึ้นรวมไว้ให้นะครับ แล้วก็ห้า สามอาจกระโดดเป็นห้า แปดด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเลขธูป เลขธูปอาจารย์เข้อาจารย์ชัดงวดนี้เป็นตัวนี้ครับ สอง หนึ่ง สาม เป็นเลขธูปแท่งแรกนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ ทุกใบเลยนะฮะแคปไปเลยนะครับชอบตัวไหนทั้งเลขสองตัวห้าหางแล้วก็เลขสามตัวเด่น นะครับ เยอะนะครับอ่าแล้วก็เลขธูปนะครับ นี่คือแนวทางของอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ ในวันนี้นะครับเลขธูปแท่งที่หนึ่งแล้วก็เลขห้าหางของตัวห้าหางและสามตัวครับ พรุ่งนี้ นะครับเรามาต่อกันที่ คืนวันที่สิบห้าเรามาต่อกันที่เลขธูปสองเลขธูปแท่งที่สองนะครับขอบคุณแนวทางดีๆจากอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ด้วยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ